สวัสดีค่ะ
กรอบข้างนอกแข็งอะแต่ว่า
พ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแกงหน่อไม้
ใช่ใช่
เออ
นั่นแหละกรอบนอกเนี่ยเขาไลน์มาพอดี
แกงหน่อไม้
โอเค
แล้วเดี๋ยวเขาจะมาส่งที่นี่เหรอคะ
หอยกระต่ายต้ม
จ้ะเดี๋ยวเขาเอามาส่งนี่ให้
ได้ค่ะ
จ้ะ
ได้ค่ะ
ถามน้องวาด
เดี๋ยวตามน้องว่า
เพิ่งมาเหรอเพิ่งมาเหรอพี่จากจันทร์เหรอ
เอามาเมื่อวันอาทิตย์แต่ว่าวันนี้น่ะกำลังกินไง
อ๋อ
เออกำลัง
อ๋ออ๋อ
ไอ้นี่เห็นป้าเขาไลน์มาบอกว่าน้องๆบอมี่ไผ่รับทุเรียนเนี่ยบอก กำลังกินเลย กำลังกินเลยสวยทุกลูก
ข้างหน้าน่าจะได้กินแล้วเปล่า
นะ
ข้างหน้า
น้อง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 หน่อยไม่สนใจเหรอทุเรียน
อ๋อ
น้องนุ้ยไม่ได้เอารถมา
<laughs> จากจันทร์ได้เนี่ยทุเรียนจันทร์นะ โล150
คือประถามข้างบน
นะ
แม่เขาซื้อกินที่ของ
เหรอ
เขาก็เป็นเบาหวาน หนูก็เลยแบบว่าเออ
เออ
แล้วเขาแม่บ้านก็ไม่กินเลยใช่ไหมใช่
หืม
นะ
คือประถามพวกพี่ปุ๊ก
เดียว อ๋อ เอาที่ไม่กินเหรอกินแต่ตอนนี้แค่ภูเดียว
ไปถึงพุ่นสัมหอ
เฮ้ยเขายังมาถามห้าว่าเราขายของ
แค่แบบไอ้นี่ให้แบบลุงกินบ้างเออไม่ได้เป็นแฟน
ถาม
อะไรอย่างงี้ถ้าเธอกินแล้วอย่างงี้ฝากับลูกก็คือ
ไปถามไอ้ป้อมเพราะว่า
ฝากับลูก
ไอ้ป้อมมันกินบ่
ก็จะเหม็นเหม็นเลยนะ
กิน
ก็เลยไม่อยาก
ถามมันเป็นหยัง
เยอะอะ
บ่ผิด
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เอาแม่พี่ไปไหน
ดีค่ะ
พี่อุปกรณ์เตรียมแล้วค่ะที่เขาจะมา list
ใช่ใช่ก็เดี๋ยว
เตรียมวางไว้ด้วยแล้ว
ใส่ไว้ในถุง GA ก็ได้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไปเช็คอีกทีว่าเอาอะไรไปบ้างเพราะว่าบางทีมันอย่างเขาก็ไม่ต้องใช้หมด เอออย่างพวกไอ้ถาดถาดไม่ต้องใช้ก็ได้
อ่าไม่ได้
เออเออ
เอาตามที่เขา list เลย
เขามี list เหรอเขามี list มาด้วยเหรอ
มี refractometer fluoroscope microscope spectroscope RI10 tweezer
โทรโคใช่ไหม อ๋อ
แล้วก็ mono
อ๋อแค่นั้นเองใช่ไหม
ก็เลยจัดไว้ตาม
เออได้ได้แล้วก็ใส่ไว้ในถุง GA เอ้ยตอนนี้น้องว่างอยู่บนโต๊ะป่ะหรือว่าอยู่
วางอยู่บนโต๊ะ
โอเคได้เดี๋ยวพี่เอาถุง GA
ให้พี่เพเช็คก่อนไหมแล้วค่อย
ได้ได้ ได้ค่ะ
แซ่บ
น้องเขาประชุมเหรอ
อ๋อเหรอวันนี้ประชุมเหรอ
เห็นประชุม
ไม่รู้เลย
ประชุมกับใครน้องโนดาเหรอ
อ๋อ
หรืออะไรเนี่ย
ไม่มีประชุมเหรอ ไม่ได้ประชุมใช่ไหมเห็นประชุมไม่ได้ประชุมเลย
ไม่ ไม่ได้ประชุม เห็นมีคุณกิฟต์ แล้วก็คุณกิฟต์
มีนัตยาใช่ไหม
ใช่แล้วก็
เอาหมายถึงประชุมไม่ได้ผ่านคอมนะหมายถึงมารวมตัวลงมาด้วยเหรอ
ไม่ประคอม นึกว่าตัวหรือเปล่า
น่าจะวาดไอติมกิฟทั้งสามคน
ใช่ แล้วก็ประชุมกันเห็นหูฟัง
แล้วตอนนี้ทุเรียนยังไม่หมดอีกเหรอพี่หรือว่าทุเรียนหมดแล้วเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ยังไม่หมดหน้าเหรอทุเรียน มาเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ยังมั้งแต่ว่ามันก็ ถ้าต่อไปมันก็ไอ้นี่มันก็จะไม่หล่อยแล้วไงช่วงนี้มันไอ้นี่มันอยู่มันก็ยังอร่อยอยู่
น้อยลงแล้ว
โอ้ชะนีไข่อร่อยอร่อยน้องเมย์
ผมไม่กินชะนีอ่ะ
โอ้
น้องรู้จริงอร่อยเหรอฉันรู้สึกว่าชะนีกลิ่นมันแรงกว่า
ไม่ไม่ไม่ชะนีไข่ไม่มีกลิ่นอ่ะ
หรอรู้สึกว่าชะนีกลิ่นจะแรงกว่าหมอนทอง
แกเอามาสิบ แกเอามา10 กว่าลูกหมดแล้วอ่ะ
มีพวงมณีไหม
ฮะ
เดี๋ยวนี้มันยังมีพวงมณีอยู่ที่จันทบุรีปะ
ถ้าพวงมณีน้องต้องสั่ง
พวงมณีกับนกกระจิบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เหรอ
พี่พวงมณีเคยกินแล้ว
แต่มันจะลูกเล็กๆใช่ไหมอ่ะ
เนื้อมันก็คล้ายๆกับชะนีนะน้องเมย์
เอาเหรอ
พวงมณีเนี่ย
รู้แต่ว่าลูกเล็ก
ใช่ลูกกระปัก เม็ดใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆอะ
เนื้อนิดเดียว
ไม่อร่อยหรอก เม็ดมันใหญ่
มันอร่อยเพราะว่าเนื้อมันน้อยอะกินนิดเดียวก็หมด
เนื้อมันน้อยบางคนเขาชอบกินไง
แต่บางทีเนื้อเยอะไปก็ไม่ไหวนะกินแล้วก็จะเลี่ยนนะ
พี่กินไอ้หมอนทองพี่ไม่แพ้นะพี่กิน ชะนีไข่ไป2 เม็ดโอ้มันอร่อยไหม ร้อนใน
อ่ะแล้วเดี๋ยวตรวจร่างกายน้ำตาลก็ขึ้นแล้วนะพฤหัสเนี่ย
ฮะ
พฤหัสไม่ตรวจร่างกายนะ
ไม่พี่ไปตรวจโรงพยาบาล
อ๋อออกไปตรวจโรงพยาบาลเลยเหรอ
มันครบหมดไงไปทีเดียวเลย
ใช่ใช่เมย์ก็ว่าอย่างนั้นแหละคิดเหมือนกัน
ไปโรงพยาบาลดีกว่า
ลังเลอยู่เหมือนกัน
ก็หลังวันที่9เราก็ไปได้เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไปดีกว่า ตรวจนี่มันก็ไม่จบอ่ะถ้าตรวจนี่เราก็ไม่อยากจะไป
แต่มันต้องไปตรวจโรงพยาบาลอยู่แล้วไง
ไปตรวจโรงพยาบาลตามขั้นตอน
แต่ก็จะนานนะ
ไม่เป็นไรรู้
วันนั้นไปโคตรนานเลย
ส่วนนี้มันไม่ได้ มันไม่ cover ไง
ไม่หรอกเราไปแต่เช้าก็ไม่เท่าไหร่หรอกเราก็เข้า
อ๋อวันนั้นไม่ไปรอหมดวันเลยอะไปตั้งแต่แบบ9 โมงออกมาอีกที 5 โมงเย็นอะ
รอ ปาด
นานมาก
วันนั้นพี่ไปเช้าน่ะ ก็
พี่ไปกับพี่เดียวเสร็จกี่โมงพี่เดียวเที่ยงเลยมั้ง
เที่ยง
ทำไมเสร็จเร็วจัง
เนาะ
เร็ว
อ๋อแต่ของเมย์ก็มันก็ไปเช้านะ
อืมไม่รู้จังหวะคนเยอะหรือเปล่า
เออจังหวะคนเยอะช่วงแบบสิ้นเดือนมั้งเหมือนคน
แสดงว่า เพราะว่ามันบริษัทมันก็เยอะนะไม่ใช่มีแต่ของเรา
ใช่เหมือนคนแห่ไปเนี่ย
ต้องไปสายจะเสร็จเร็ว
เหรอ
ใช่
อ๋อเออก็จริง
เหมือนนี่กับพี่จิ๊บไปพร้อมกันชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วอะ
ดีอ่ะของพี่แม่งรอนานแบบนานมากแล้วพอติดเที่ยงปุ๊บ
อืม เป็นวันอาทิตย์ด้วยไงไป
อ๋อพอติดเที่ยงหมอสูหมอตรวจภายในก็จะอ่ะ ไม่เข้า
โอ้ไอ้ตรวจไอ้มะเร็งเต้านม ทับนมพี่ตั้งพี่บอกเจ็บเจ็บเจ็บ
อ๋อเออมันตรวจแรงนะ
ไอ้ที่เครื่องหนีบอ่ะหนีบขานมอ่ะโอ้
เจ็บอ่ะ
แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาทำไม่เจ็บนะที่มีอายุอันนี้วัยรุ่น
ที่มีไงคนไม่มีก็ไม่เจ็บเพราะว่าไม่โดน
โดน
เออหนีไปอะยังไงนะ
อ๋อก็โดนหัวโดนหัวไง มันโจมเข้าไปเลยนะ
อ๋อไม่มีค่ะ
เออ
หมอบอกไม่มีมะเร็งไม่มีค่ะไม่มีนมไม่ใช่ไม่มีมะเร็ง
หนีบยากเลยใช่ไหม กดยากเลย อันไปรอบสองนี่เป็นวัยรุ่น ไปรอบแรกน่ะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ เราพาคุยจนเพลินนะ แต่รู้สึกเจ็บอ่ะ ไม่นานแล้วค่อยบ่ปวดแขนปวดขา น้ำหนักค่อยลง5 โลแล้ว6 โล โอ้ปวดทีเดียว